เอง
แรงอยู่นะ กำลังนั่งนึกคำนวณอยู่อึ้งเลยเมื่อกี้
มีวันนี้หนู ผมหนูเหลือแค่นี้แล้วนะ หนูตัดผมวันนี้ รู้สึกเศร้ากว่าเดิม สาพูดเป็นแรงบันดาลใจ
ให้เขาบอกเอได้ปะ
เดี๋ยวรอ
หนาวจัง
อิงหลอดเขาหวานกันอยู่นะ ปล่อยเขาเถอะ มาแล้ว
พี่ขอน้ำซุป
กินข้าวกันทุกคน อุ้ยเราเอาไอ้ที่ตากพี่จะหาพริก กินข้าวหมูกรอบ พี่โด ไปอีกปะ
อืม
เขามาในไลน์แบบพี่โดไปอีกปะ
อืม
สวัสดีค่ะ กินด้วยมากินด้วยกัน มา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 
มามาจ้ะมามา
กินข้าวหมูนาว
ขอบคุณครับ
นอยอ่ะ นอยอะไร พี่โดวันนี้พี่ออยมา มาเป็นเพื่อนหน่อยดิ
พริกมันเผ็ดปะ กินไหม ต้องพก
เผ็ดนิดเดียว
หนูลองหาน้ำซุปงง ลองหาน้ำซุป
ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นลอยกระทงไหนกันทุกคน กระทงหลงทาง
ไปหา
ไปหาอะไรเย็นๆกินสัก ลอยกับเธอได้ไหม
อืม
ไม่ได้ไปลอยดิ
<laughs>
เดี๋ยวโม ลอยแก้วปะ เออไม่ลอยหรอกปีนี้เดี๋ยวไปงมเหรียญแทน ทำงานดีกว่าทำงาน หรือว่าเราไปรับจ้างลอยกระทงเป็นเพื่อนดีปะ
อืม
ได้อยู่นะ มามี อย่าแย่งอาชีพ ไปรับจ้างลอยกระทงดีกว่า น่าจะรายได้ดี หรือเปล่า จะมีคนจ้างเราไปลอยเป็นเพื่อนไหม
นี่
พี่โดมาลอยกับน้องมา ลอยคออ่ะ
หน้ารอยอ่ะ
โอ้โห1 ชั่วโมงได้5,000เองอะ ตายแล้ว
โอ้โห งั้นไป
<laughs> ไม่มี นี่ฮาว อือหือ วันนี้กินขนมเราไหมกิน กิน ซื้อเผื่อลูกด้วย Thank you มาม่า Thank you โหหนึ่งชั่วโมงให้20อุบาทมาก
เอาใส่กระทงไปเถอะ
อืม
ให้น้องๆเก็บไม่รู้ว่าเราจะไป ดำน้ำไปงมเอากระทงในกระทงพี่ๆใส่ในกระทงมาเลยเดี๋ยวไปงมกันเอง
เราไปงมกระทงเหรอ พี่พัดไม่อยากมีลูกแบบอิงเหรอคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
ลูกคืออะไรพี่พัดไม่อยากมีลูกแบบอิงหรอหรอ
อ๋อลูก
มีลูกตั้ง3 คนนะคืออะไรอ่ะ
ไอแดงกับอะไรอ่ะเหรอใช่ไหมไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ อืม ไหนบอกไม่หิวอ่ะ
อะไรอะ
บอกไม่หิวกินหมดไปกับพี่ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อซูนิโอค่ะ
อะไรนะ
ซูนิโอ เครื่องไลฟ์เลย พี่พัชชาชื่ออะไร พูดยาก
ก็ชื่อพี่พัชชาใช่ไหม เคยกินข้าวเหนียวกับเกลือปะ
หึ
ข้าวเหนียวกับเกลือ
อืม
ข้าวเหนียวปั้นแล้วเอาเกลือโรยอ่ะไม่เคยเหรอ
เคยกินข้าวเหนียวกับน้ำปลา
เนี่ยชอบมากข้าวเหนียวกับเกลือเนี่ย
โอ้ ให้เปิด TikTok Happy ลอยกระทง อืม ดีจ้า
อะไรอะ
ขอร้องเพลง อยากกินยำ ก็ออกมาสิ จะสั่งยำมาม่าแบบเมื่อวานให้กิน ปวดหลัง
อิ่มอ่ะอ่ะอิ่มไหม
ยังกินไม่เสร็จเลย แต่เริ่มอิ่มแล้ว
คนหิวบอกจะอิ่มคนไม่หิวบอกหมด คนไม่หิวแทบหมดจานแล้ว
พี่หนูเจอผี ฝากสวัสดีด้วย
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อยากรู้อะไรถามมา ไปปิดตอนไหนวะเนี่ย อ้าว ไม่น่าจะได้ลอยกระทงแล้วแหละเนี่ย ดูฟิลเตอร์พี่พัดอะ เปลี่ยนฟิลเตอร์ดีกว่า เป็นฟิลเตอร์ ไม่แอร์นี้หนาวจัง มันเปลี่ยนฟิลเตอร์ยังไงเนี่ย พี่หนูอยากเจอผี อ้าว อยากเจอ ก็เจอเลย อู้ โต๊ะมันเคลื่อนอะ น้ำหกแล้ว กินแล้วง่วง ปิด พี่จำหนูได้ไหม เคยเจอกันหรอ เคยเจอกันไหม ยังไม่เคยเจอ มาแล้ว เมื่อกี้ไป
อะไร
อาวินอะไรอ่ะ
แล้วมึงทำท่า
มีจับอยู่นี้
โทรหาพี่ออยดิเหรอพี่ออยถึงไหนละ พี่แป้งสวัสดีค่ะ พี่ตุ้ยคิดถึงคิดถึง อืม อืม โอ้ยขอบมากขอบคุณค่ะ คิดถึงทุกคนเหมือนกัน
เพิ่งถึงเรียน
ฮะ
เพิ่งถึงที่เรียน
เรียน
เพิ่งถึงที่ บางว่าเลยนะ อิ่ม
ถูก
อ้าวอิ่มนี่อิ่มแล้ว
เมื่อไหร่จะวันเสาร์ไม่รู้
ภารกิจแรกจบไปด้วยดี ภารกิจที่สองกำลังจะมาใน EP
อืมหรือเราไปเดินเกษตรอะไรอย่างเงี้ย ร้อน ไปเดินงาน ลอยกระทง
อืม
อิ่มอ่ะ อิ่มจัง วิ ขอบคุณค่ะมามี เสียเสีย
เชี่ยเชี่ยแปลว่าขอบคุณ
ขอบคุณ
เปี้ยเปี้ยแปลว่า
โดนตีน เอ้ยโดนตี วีอยากไปฉีดโบท็อกซ์แล้วเนี่ย
อยากไปลอยกระทงไหมล่ะจะพาไป
ไม่ไป
แน่
พี่ลองเปิดเพลง เช้า เช้าก็เมาเย็นก็เมาหน่อยเปิดทำไมไม่เปิด
มีหมดแต่ตอนเนี้ย
ปวดหลังอ่ะ อ๋อพรุ่งนี้ออกรอบ
อืม
พรุ่งนี้ฉันไปออกรอบนี่หว่า
สู้ๆหน่อย
อืม สวัสดีพี่ สวัสดีจ้า อิ่มวะ
หนาวไหม
ถามพี่ออยออกมากี่โมง
เจอกันสองทุ่มครึ่ง
จะ หู สองลูกครึ่งเลยไง
จะพาไปเดินไปไหมล่ะ
ฮะ
จะพาไปเดินไปไหมล่ะ
ไม่ไป <laughs> ไม่ไป
ลอยกระทงหน่อยเถอะ
ไม่ลอย
เคยลอยกระทงมั้งปะ
โอ้
เคยไหม ปีที่แล้วลอยปะ
ลอย
ปีที่แล้วลอยเหรอ
ลอย
แล้วปีนี้อ่ะ
ยังไง
แล้วลอยไหมล่ะ
เรื่องของฉัน
ก็จะไปลอยก็ไปลอย
ยังไม่ลอย ก็บอกว่ายังไม่ลอย
ก็ไปลอยให้มันจบจบ
ก็ยังไม่ลอยก็ยังไม่อยากลอยเดี๋ยวอยากลอยตอนไหนแล้วเดี๋ยวลอยเองพี่แป้งขอบคุณค่ะอุ้ยมีปีก
มันมีวันนี้วันเดียวนี่ ลอยกระทงมีกี่วันวะ
วันเดียว
เออ แล้วจะไปลอยอีกวันไหน
ก็ยังไม่อยากลอยตอนนี้ทำไมอ่ะ
วันวัน
ไม่อยากลอยตอนนี้
แล้วอยากลอยตอนไหน
อยากลอยตอนไหนก็ลอย
จะมาลอยตอนเที่ยงคืนไม่ได้นะคะผีค่ะเนี้ย
ชอบเวลาหนูล่องลอยนะคะ ใครอ่ะ ใครเนี่ย <laughs> พี่ออยสองทุ่มครึ่งเหรอโหพี่ออยไม่นานว่ะ
ชอบเวลา หนูล่องลอยนะคะล่องลอยไปในอากาศ ใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่า so handsome อ้าว ระบายสีออกไม่หมด
คิดยังเช็ดไม่หมดเลย
ฉันนึกว่าฉันเปิดแค่มือ นี่เปิดทั้งแขนเลยเหรอเนี่ย โอ้ยไอ หนาวอ่ะ ลอยกระทงที่ไหนกันถ้าชวนไปลอยกระทงนะครับ พี่ส่งหนึ่งเรื่องได้เป็นซีรีส์แล้วนะรอคุณเคกับ ได้เลย ได้เลยจะรออย่างมีความหวัง ทุกคนนะหนูไปแล้วนะมาทักทายก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในวันลอยกระทงนะคะ happy ลอยกระทงทุกคน นะจ๊ะ บ๊ายบายมาทักทาย เดี๋ยวขึ้นรถแหละมันไลฟ์ไม่ได้มันมืด เดี๋ยวไลฟ์ไปก็ไอ้นี่อีก โดนตัด บ๊ายบาย อุ้ยไปวาดรูปต่อแหละรอชมนะ บ๊ายบายคุณแนนขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ปิดไงปิด